โอ้โหมันต้องห้าตัวเลยมึงดูดิ
โอ้โหไม่ต้มห้าตัว
โอ้
โอ้โหไม่ต้มห้าตัวเล่นได้ไงวะ
เฮ้ยขอวอลลุ่มหน่อยเพื่อนเงียบกันทำไมเนี่ย
เอาแบบเอาแบบฟิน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 เลยตอนนี้
เฮ้ยเจ็บอยู่นะฉี่อ่ะ
ชีล่มเหรอเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยข้างบนระวังข้างบนระวัง
ได้เทปอุ้ยเทปสวย
เออว่ะ
ได้บู
คู่หูอ่าไอ้นี่ห้าวไอ้นี่ห้าว
เทปสามวิเทป
มาดิ
เฮ้ยกูมากู
สามวิ
มา
มากูมาเทเทกูมาเอามันได้นะเท
กูถึกกูถึกจับเลย
เฮ้ยตายตาย
ไป
เฟิร์สบัต
เอาป้าป้าอีกกี่ป้าอีกกี่ป้า
เอาดิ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 เฟิร์สบัต
โอเคพี่
เอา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 
เลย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 
เฮ้ย ใคร เลดเม็ดเดียวจริงติดขี
เข้าเลน
เข้าเลยเข้าเลย
ด้วย
ไม่มีเลือดแล้วด้วย
เลสไหนเนี่ย
เฮ้ยดอเจ็บนิดหน่อย
ได้ฟิกเกอร์ได้ฟิกเกอร์
แพนด้าหายแพนด้าหาย
มาดิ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 ้
มาแล ว
อุ้ยเจ็บหมดเลยเจ็บหมดเลยเจ็บหมดเลยตาย
เอา ว่าเอาให้เอาให้เฮ้ยเอาให้
ยิงอยู่ ยิงอีก
เดี๋ยวตายต้องคิว
ยิงอีก
นิกอันนี้ได้เนได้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 
ยิงอีกยิงอีก
เฮ้ย
นิกนิกถูกแล้วหน้าที่มึงอ่ะการกิฟ
ตัดเวฟ
เอ้าถ้ากูจะไปบนไหมให้กูไปบนไหมล่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เออ
โอ้ตรงนี้นะตรงนี้นะ เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมัน
ได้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 
ได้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 ปั๊ม
มา
แพนด้าเป็นส้มเหรอ
ได้ปั๊ม ไอ้มิ้งไหวกับพระดาวตุ้มเนี่ย
หายใจลึกๆหายใจลึกๆอย่าส่องนะ
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ย
เอ็นดอทเอ็นดอทตาย
อุ้ยตอนนี้ตายตอนนี้ตาย
ได้โถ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 
อย่าแล้ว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 มันจะดมกลิ่นได้หรือเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ยมันแดงละกิจโอ้ยมันปิดสูตรว่ะ
เยอะเยอะเยอะไปเลยไปเลยหนีไปเลยหนีไปเลย
โดน solo queue แล้วมิก
ฟิก
มิกอย่าโดน solo queue
ชน
เดี๋ยวกูถึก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 
นะ โอ้ยมิกโดน solo queue ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไอ้
ไม่โดนไม่โดน
กูก็
ไอ้นี่
เอาดิเอาดิ
กลัว
เอา
เล่นให้มึงไงเล่นให้
เกตหลุดปะเนี่ย
ไม่ได้หลุดอีกให้กูไปยืนมันละ
มึงไง
ไม่รู้ว่าหลุด
ไม่ได้หลุด
เอ้
มันทำอะไรไม่ได้ก็ตอนแรกเจ้าทอนไง
ยมิกโดน solo queue
ไอ้เนี่ยโอ้โหมีอีกกี้ด้ว้ยมีอีก
โอ ยเหี้ย
สามตัว
กี้ด้วย
โอ้
เอ๊ะ
ทำอะไร
ย
ลากดอนออกให้
ทอน
สวย
ดอกสุดท้ายพอดี
แม่งเอ้ยมาน้อยก็จะไม่ค่อยมีอยู่แล้ว
เอ๊ะดีขึ้นเรื่อยๆอะทีมเราตอนนี้ เฮ้ยเอาแม่งดิ
เอามังกรนี่โอมังกรนี่โอ
เอาเลยเหรอพี่โอ้มันแอดหลบเลยวะ
ไอโอมามังกรไม่ได้
มันอยู่มันจะกูเดินเข้าไปยังไงเนท
มันอันติสวนด้วยพี่โอ้โห
กูมาด้วยนี่ไงกูมาด้วย
อ่าโอเค solo queue ให้แล้วนะ
มันช่ำไป
อุ้ย
แต่พ่ายว่ะ
มิกไม่มากูไม่มากูโอมา
นี่มาทางโกมิก
เออเจ็บหมดแล้วเจ็บหมดแล้วเซ็ตไว้หมดแล้วไอ้ฉีตีไปแล้ว ฉีฉีฉีฟุตบอลไม่มีตี
มันวนอยู่ตรงจุดเดิมมาลองจรวดดูแล้วกัน
เว้ยไม่มีนี่ไม่มีติ
กี่วิอ่ะเอาแล้วมึง
โอ้โ
ทำไม
รีบเล่น
ห
ผมออกไปทางซ้ายวะนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มันมันฟาดมาแล้วไง โอ้รอนะเลย
ร้านให้กูร้านให้กูร้านให้แค่นั้น
มาเลย
เฮียเออ
พอ
เฮ้ย
แค่นั้นพอ
เฮียเอาจัด
มึงอยากได้อะไรมึงแค่พูด
มันเก่งอย่างวะตอนเจอไม่เก่งอย่างนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยมึงแพ้นะเว้ยมึงจำไม่ได้ที่มึงเคยพูดไว้
เออ
อะไร
โอเค
เออเอาบนบนบนโอ
ไม่เรียกเฉยไง
เคลียร์
ฉี
บนโอบน
เคลียร์
มาฉีมา
เคลียร์เคลียร์หลังแพนด้า
เทียว่าถี
ฉีฉีเอาฉี
บนแล้วคือ
โอ้ยรับเต็มเต็มครับไม่โดนสักแบบ
มาดิครับมาดิครับ
ไม่โดนสักดอกไม่โดนสักดอกกดสองคุ้มเก
ถอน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 ิเจ็บถอนเจ็บถอนเจ็บมาก
น
เอาป่ะเฮ้ย
เอาดิ
เอาดิครับ
เจ็บไอ้กี้
เอเลนดอร์ล่างแพนด้าล่างเล่นเลย
ปั๊มไม่แตกนะเคลียร์แล้ว
โอ้ยทีเดียว
นอนจะตาย
สวยครับ
อีนอนจะตายนอนจะตายนอนจะตาย
เออนะครับ
เอาไงมุกเดิมไหม
มุกเดิมมุกเดิมเหลี่ยมเดิมทุกคน
มึงเด่นหลุดเหรอ
เออมุกเดิมหลุดนั่นแหละ หายใจลึกๆดินิ่งๆไว้เงียบสงบสยบทุกความเคลื่อนไหว
มันน่าจะรู้นะ มันน่าจะรู้นะ กูแพนด้ามาว่ะ
เฮ้ยหมีหมีเอาแม่งดิ
เฮ้ยมีเวฟว่ะ
อุ้ยเพิ่งรอดมาเบตะกอง
มีขึ้นมามีขึ้นมามีขึ้นมา
กูหมดแล้วว่ะเพื่อนเจ็ดวิ
ทำไมมันอยู่ดีๆมันก็เซฟกันวะ
เอาดิไหนไอ้เน็ต
เดินอยู่เดินอยู่
ยังไม่เอ็นดอนเอ็นติไปแล้วไอ้เน็ตเอ็นดอนติไปแล้ว
ไม่เดินทางเข้าเลนทางคนปกติกันวะ
โอเควิ่งมาวิ่งมา
สองรอบนะ
มันเดินรัวๆเลยว่ะระวังแพนด้าผ่านทางนี้
กักกักเจ้าล่างดิกัก
แพนด้าครึ่งหลอดแพนด้าครึ่งหลอด
ไอ้เน็ตกักหน่อยเน็ตกักให้กูหน่อย
เออ เออ
กังอยู่กูกังอยู่กูกังอยู่กูกังสูงไว้ เดี๋ยวนะไอ้กี้ก็ได้มิกเอ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่มีก็กูจ่ายใส่ฉี่ไปไง
อะไร ไอ้แพนด้าตายเพื่อน
ไอ้กี้กี้ ไอ้กี้เกี่ยวได้ครับ
เอาเลยพี่
กี้ไม่มีฟิกเกอร์
โอ้ไม่ตาย
อุ้ยแสบแสบ
เฮ้ย
เฮ้ยกลางกลางกลางแตกแล้ว
เฮ้ยพวกนี้มันเอาเยอะจังวะ
โอ้
ไปไม่ตายเอ้าตายเออ
ตาย ตาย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  เนทขอมิขอมิขอมิขอโอเค
เออให้ให้
เทมันเข้ามันเข้าบูกูต่อวะเท
ไอ้มิกเอามิกมิกกูมามิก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 
ฆ่าดิพี่มิกฆ่าฆ่า
ไม่กูเจ็บเจ็บ
โอ้
ฆ่า
แขนกูขาดแล้วครับ
เฮ้ยทำไมเราเสียกลางวะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
ไอเนสดิ
เก็ตเก็ต
<laughs> มุกง่วงง่วง เฮ้ยหนีกับข้าบไปแดกละ ลุย โดนไปดิ
กูจะตายไอชื่ออะไรวะ ซาลาเปาอะ
ผีเอ้ยมันไม่กลับป่ะเนี่ย
ขอบคุณเพชรสี่ถึงห้าร้อยบาทครับชื่นใจ
โอ้
นะ
สมรภูมิ
สามวิ
โทษไปกลัวเลสว่ะไอเนสเอาเลสดิเนสเนสมาเลสดิรวยรวย
ตั้งกันเลย
เนสไปเอาเลสดิเนสรวยรวย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันห่วงประกันเอาไว้สัตว์
ใส่
ก่อนเจ็บ ก่อนจะตาย
ตีเม็ดส้ม
ครึ่งหลอด
เม็ดเม็ด เม็ดกระเจิง
เน็ตเอาเน็ต
ไม่มีติว่ะเปิดให้หมดเลย
เจ็บ ไอ้กระสุนมากระสุน
รับกลางไม่ยังรับกลางไม่ยังรับ
เฮ้ยมัน
ไม่รับไม่รับ
กลางไม่ยัง
เซ็ตยับเลยว่ะไปไป
เอาขวา ยัดเลยยัดเลยยัดเลย
กลางแล้วขวาเลยลุยพลังแห่งความง่วงเฮ้ยอันนั้นตื่นเลย
เฮ้ยมิก
โด
ทำงาน
เอ้า
งานจะง่วงๆหน่อย
ทองเหลือง
โอ้โอ้กูตายก็ได้
มิกทองเหลืองนะเว้ย
โอเค
อะไรนะ
เกตกูช่วยโยเกตเกตกูเอามันให้
มาช่วยด้วย
เอามันเลย
โอมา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 
หายแล้วไอเน็ตเอามาเน็ต เม็ดส้มที่กูตั้งเองอะ
เออตั้งเองตั้งเอง
เกมไม่ได้ตั้งให้เว้ยกูก็ยูเอเม็ดส้มเหมือนกัน
เก็บ <laughs> อ๋อ ตั้งเองแล้วแล้ว
ตั้งเองเลยเอาก็ผิด กูได้นี้เนี่ยคือบอกเลยเน็ตเน็ตมึงรอดูเน็ตเน็ตจับตาดูเน็ตจับตาเน็ตจับตา
ไป
จับตาดูกูเวทบูเน็ต
ยีน่าไปเข้มๆไปใครอยากดูนะก่อนนอนจัดไป
เข้มด้วยเหรอมีเข้มเข้มด้วยเหรอ
เข้ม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 
<laughs>
คิวเยอะกว่ามึงอ่ะ
ยีน่าเฉยๆไม่ได้เหรอ อะไรนะชนะพวกมึงเหรอ
บอกว่าคิวเยอะกว่ามึงตั้งครึ่งหนึ่งนะ
เฮ้ยจะแอคทำไมเนี่ยพี่ผมคิวศูนย์เนี่ย
เฮ้ยกินการก้าวเปิดด้วยเหรอ อย่าไปติดไอโอมาก อยู่กับที่กันดีแล้ว
เป็นพระเลย
มิกจะแจกดิเวนหมา
ไปช่วยแล้ว
มาช่วยอยู่
เฮ้ยถอนเม็ดส้มอย่าทำอย่างนั้น
เฮ้ยโอ้โหไม่ทัน
นี่
สวยครับ
ต่อหน้าไปเลย
จะโชว์ยีน่าเป็นส้มซะหน่อย
โอ้ยโทมเอ้ยเด็กเกมมันไม่ได้นะเว้ย
คือพี่อยากให้ผมได้คิวใช่ไหมล่ะพี่ถึงทำขนาดนั้นน่ะ
อ่ะแบ่งกินบ้างเอา
ไอ้ดอตายไอ้ดอตาย
อยากให้ผมมีเลขหนึ่งใช่ไหม
ได้ได้เอาไป
อ่าต้องบอกกันตรงๆ
เฮ้ยโนมันได้ใช้ดาวเลยว่ะโทม
แปะแม่งเลย
ช่วยช่วยหน่อยช่วยเย็นเป็นส้มหน่อย
ยิงนัดหนึ่งว่ะ
ครึ่งหลอดแล้วอ่ะ
ช่วยหน่อยช่วยไอติดเม็ดส้มหน่อยเฮ้ย
แล้วใครนะ
อดูอิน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 เม็ดส้ม
เอามีเมส้มมาแล้ว
โอ้ no
เฮ้ยเนมึงช่วย
เรียบร้อย โอ้ยเอาว่ะ
ช่วยหน่อยเฮ้ย
เอ้ยตายเกิดเม็ดส้มตายแล้ว
เริ่ม
เอาไอ้เหี้ยโจ๊กเกอร์ตายโจ๊กเม็ดส้มตายเนทอ้อยมึงเม็ดอะไรเนี่ย
อะไรวะ
มึงมีเม็ดไหม
เป็นมะม่วงไอ้กูอะ
เขาเม็ดส้มทั้งตี้ เฮ้ยเยน่าเม็ดส้มระวังโดนนะ
ไหวไหว
เดี๋ยวแม่งตัวปฏิหารย์นั่นแต่
เล่นด้วยความง่วงเดี๋ยวพี่มิก อย่าไปคิดเยอะ
โอ้ย อื้อเหมือนกัน
โทษเลย ไวไปหน่อย
กดรับกลางให้ กดรับกลางให้
เฮ้ยเจ็บหมดเลยเน็ต โอ้ไอ้อ้อยอ้อยเม็ดส้มจะตายนะ
มันจะตายแล้วนะเว้ย
ทอนด้วยทอนด้วย
ไม่มึงมึงอาจจะตายเน็ตดูเลือดตัวเองด้วย
โอ้โหไม่อยากให้แม่งเคเดฟซีอ่ะเข้าไปต่อมีป้อมแตกป่ะ
เฮ้ยเอ้ยตายหนึ่งโอ้
สวยครับ
โอ
แพนด้าเม็ดส้ม
เฮ้ยสวยสวย
้สวยสวยสวยอยู่มา
ตาย
เฮ้ยเด็กนี่มันอะไรวะเนี่ยมันเดิน
ส้ม
ช่วยด้วยเม็ดส้ม
มากูได้วะ เฮ้ยเหลี่ยมจัดไอ้กี้ตัวนี้
อิกกี้เหรอ
เออมันเดินมาตีกูตรงกลางเฉย
จบ แต่เพื่อนเล่นยูเอนะ
งงเลย
ไม่ไม่มันโดนมันโดน เฮ้ยถอยเม็ดส้มตาย
เอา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  เป็นลมเฉย
ถอยเม็ดส้มถอยเม็ดส้มขาขาด พลังเม็ดส้มก็เงี้ย
เออโดนไปครึ่งหลอด
บนบนบนเข้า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 ไม่มีคนเคลียร์ด้วย บนมีคนมาคิวเร็วไหนต้องพูด
เอาไอ้จะตายจะตายไอ้
ไม่พาแพนด้าเป็นส้มโดนกูหลอกครับโดนยีน่าเป็นส้มหลอกอ้าวฉีด้วย
กี้
โดนคลิปหลอก
ไอ้กี้ไอ้กี้ไอ้กี้เม็ดส้มจะตายนะ ยูเอเม็ดส้มมันทำหนึ่งเข้าไป
เอาเอา
ปืนดอมไม่ส้มจะตาย
เจ็บหมดเลยข้างหลัง เจ็บหมดเลยข้างหลัง
โอเค
เม็ดส้มเม็ดส้มเจอเม็ดเขียวไป
อ่านี่มาฉีกอันนี้เวฉีก
ไอ้นี่ของจริง
ไม่ได้
เออ
ไม่เกี่ยวฮาฮาขออีกรอบมึงดิขออี
ไม่ได้
เออ
กรอบ
กูจดละกูจดละเม็ดเขียว
เป็นเฉา
ไอ้
แพนด้าแพนด้าแพนด้า
และตาย
ได้เม็ดส้มได้เม็ด
โอ้ไม่ได้ทำอะไรเลยว่ะ
ไอ้ดอก
ส้มอ้อยอ้อยเม็ดส้มล้วงอ้อยเม็ดส้มล้วงโอเค
เอาไม่ต้องล้วงไม่ต้องล้วง
เอ้ยไอ้หน้าเม็ดส้มได้ได้เลยนะ
จะได้เหรอเม็ดฟ้ามันเล่นแล้ว
โอ้ยจะตายจะตายจะตาย
ไอ้เนี่ยโหแล้วตัว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอา
อี เอ้า สลันเหรอ
โอ้ นึกว่าจะเท่ตอนแรก
สลันเหรอ
จะบอกว่าพีเป็นเนื้อเธอต้องเป็นเจเธอ
แน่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 
นั่นแน่โอ้ โห
เออ
เท่อย่างเดียวครับ damage ศูนย์
<laughs>
เนทขอเนทขอเนทเนท
อืมเอาเลย
สวยให้ยูเอเม็ดส้มน่ารัก
มีเลสมีเลสมีเลสนะมีเลสนะมีเลสนะ
เกอร์เม็ดโยเกอร์เม็ดส้มระวังตายนะ
เอาเถอะอยากตายส่งกูไปนอนที
มีดาร์กสิบห้านะครับ
โดนดับเบิลแพนด้ามันเข้ามา
<laughs>
เอ้ยมันมา
เอ้ยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยช่วยมาส้มหน่อยโอเคโอ้โหเอ้ย
โอเคเยน่าเม็ดส้มตาย
เหี้ย
เฮ้ยยูเอเม็ดส้ม
มีเลทูธนะ
ปวดปวดปัสสาวะปวดท้องหน่อยดิ
บอลบอลไม่ได้บอลไม่ได้นี่ยอมไป
ตายหนึ่ง
เออ
เอาดิ
เอ้ยตายจริง
โอเคไหมอะโดเอ็นเม็ดส้ม
สองโหน
เดี๋ยวขโมย
เฮ้ย
ครับสอง
เอา
เหี้ย
โหนครับ
เนท
สลันเหรอเน็ต
ทอนจะตาย
เฮ้ยมันมันมันผลักกูลงได้ไงอ่ะงง
นั่นน่ะดิ
อะไรอ่ะกูโหดมาผลักกูลงเฉยเอ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเอ็นดอร์ตาย
นี่ไง
โอดโหด
เออสวยสวยสวย มึงแขนเก่งกล้ามแขนดิไอเนสมึงมือหลุดเปล่า
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยมันตายตายชื่ออะไรวะ
อ้อย
เออทอน
ทำเป็นส้มทำเป็นส้ม
รอเฉยสัตว์
ดูนะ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 
ไม่ได้เล่น
อ่า
ไอ้หนึ่งเอ้ามันอยู่ซ้าย
ตายหนึ่ง
<laughs>
หมีส้มหมีส้มหมีส้ม
เฮ้ยไปต่อเดี๋ยวสนุกดีสนุกดีเอ้ยห้าวิห้าวิรอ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 หมีรอหมีไม่ส้ม
มีต้มมีต้ม
บอกว่ากูได้ให้กูได้ให้กูกูตายให้กูตายให้
มามามา
เฮ้ยอย่าตีคลิปดิ
ตายหนึ่ง
โอ้โหเหี้ยเอ้ยโดนโดน
เออสวย
อีกอีก
เอาอีก
อะไรวะ
อีกร้อยอีก
ไหมเอาอีกไหม
เอ้
ร้อยอีกร้อย
มีฉี
ยเอ้ยเอ้
อีกร้อยอีก
มีฉีเม็ด
ยเอ้ยเอ้ย
ร้อยฉีนี่อีก
ส้มอีกเอ
เอ้ยเอ้ย
ร้อยฉีนี่
อ
โอ้ไม่ทันแล้ว
ดิ
ยูเอะเม็ดส้มไอ้
โอ้โห มึง เรา
ได้เวลาพักผ่อนดีกว่าชนะแล้ว
โอ้โหมันส้มห้าตัวเลยมึงดูดิ
โอ้โหไม่ต้องห้าตัว
โอ้โห
โอ้โห
ของเราก็ส้มห้าตัวไอ้สัตว์ส้มทิพย์ของเราอะ
เกินไป
ของเราส้มทิพย์
เห็นมึงเห็นไหมเนี่ยเม็ดอะไรเนี่ยเขียวๆตายบนเห็นไหมเนี่ยของกูอ่ะ
เฮ้ย
มีเม็ดหนึ่งโอ้โหเม็ดต้มห้าตัว เล่นได้ไงวะ
เป็นตี้ไงพี่ตี้แบบเอาจริง
เจียวจริงเล่นดีอยู่เล่นดีอยู่เมื่อกี้
แต่แล้วก็